โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม World of Tanks กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับการรีวิวรถถังครับที่มีชื่อว่า Strv 81 ซึ่งเจ้ารถถังคันนี้นะครับก็เป็นรถถังที่มาให้คุณได้ทำการล็อกอิน สิบ วันเพื่อที่จะได้รถถังคันนี้นะครับ ซึ่งผมได้รถถังคันนี้มาหลายเดือนก่อนนะครับ จากการสุ่ม lucky draw นะครับ แต่ดันเอามาแจกฟรีใน patch นี้ ก็ถือว่าเป็นการหักหลังคนที่กด lucky draw ไปอย่างหลังระเบิด ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยทำการล็อกอิน สิบ วัน ผมก็ได้คันนี้ฟรี แต่คนที่สุ่มแบบผม ผมเสียไป สองหมื่น นะครับ เสียไป สองหมื่น ทองนะครับ แต่พวกคุณได้ฟรีครับ ก็คือผมเขาเรียกว่าติดดอยรัวๆ และสิ่งที่ผมซวยกว่าคนอื่นๆ ก็คือ ซึ่งในวันที่ patch จะอัพเนี่ย หลังจากนั้น หนึ่ง วันผมจะต้องลงรีวิวคันนี้นะครับ ซึ่งมันไม่ได้ลงไง ถ้าเกิดว่าคุณเห็นคลิปนี้ลงก็หมายความว่าคลิปที่ผมเคยทำไว้แล้วนะครับ มันติดดอยอยู่ใน member ครับ ก็ใครที่เป็น member ก็สามารถดูได้เนาะตอนที่เจ้ารถถังคันนี้ยังเป็น premium tank อยู่นะครับ และตอนนี้มันก็เปลี่ยนเป็น collector tank เรียบร้อย และที่สำคัญคือผมไม่รู้เลยว่าอยู่ๆมันก็เปลี่ยนเป็น collector มาอ่าน patch อีกทีนึงก็คือผมหลังหักนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ Strv 81 เนี่ยก็จะเป็น Collector Medium Tank นะครับ tier แปด ของสวีเดน ก็จะมีความทนทานอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ เกราะป้อมปืน สองร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสอง สี่สิบหก เกราะตัวถัง สี่สิบหก ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ สามสิบแปด เกราะดูเหมือนจะหนาแต่จริงๆ สามารถยิงเข้าได้ง่าย ก็จะติดปืนเป็นที่ แปดสิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ หรือว่า แปดจุดสี่ เซนนะ เวลาบรรจุที่ สี่จุดเจ็ดสาม วินาที เวลาเล็งอยู่ที่ สองจุดเก้า วิ การกระจายกระสุนอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเก้าเก้า ดี พี เอ็ม อยู่ที่ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ เป็นปืนที่แอบดีนะครับ โหลดไว แต่ข้อเสียคือ damage น้อย แต่มันก็สแปมได้เรื่อยๆนะครับ มุมการหันปืนนะครับ มุมเงย สิบแปด มุมกดลบสิบนะครับ เล่นเนินได้ แบบสบายๆนะครับ แทบจะไม่ต้องกังวลนะ แต่ข้อเสียคือเกราะมันอาจจะบาง ถึงจะหนา สองร้อยสิบสอง แต่มีจุดที่ยิงเข้าได้ง่ายความเร็วสูงสุดนะครับ เดินหน้า ห้าสิบ ถอยหลัง ยี่สิบ เฉลี่ย สามสิบหก ก็แอบช้าในช่วงต้น แต่ความเร็วก็ดีแล้วนะครับ ใน medium tank tier แบบนี้นะ อัตราการหมุนตัวถังอยู่ที่ หกสิบสามจุดสามสอง นะครับ ก็ไม่ได้ร้ายเท่าไหร่นะครับ ใช้ได้นะครับ กำลังดีกำลังรวมกับหมุนป้อมปืนที่ สี่สิบหก นะครับ รวมกันก็ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดีแล้วนะครับ อันนี้โอเคสำหรับ medium tank ปกติทั่วไป อ่ะ เรามาดูกันนะครับ เกี่ยวกับ texture เจ้าตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวเปล่าๆนะ ตัวถังมันก็จะเหมือนเซนเซนหนึ่งนะครับ มันคือเซนหนึ่งที่ย้อมเขียวเฉยๆนะ แล้วก็มีผ้าใบปิด ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับ พร้อมกับลายพราง Legendary นะครับ ที่อยู่ทาง Wargaming จะแจกให้สำหรับคนที่ล็อกอิน สิบ วันเช่นเดียวกันนะครับ ก็คืออันนี้นะ ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร ผมอ่านว่าเคเป้อะซึ่ง skin เจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมเล็กน้อย คือสีมันจะดูเก่าลงนะครับ และป้อมปืนเนี่ยจากที่ skin จากที่เป็นโมเดลปกติมันจะขยับไม่ได้ นี่จะขยับได้นะครับ พร้อมกับเกราะที่มันบดบังข้างบน เกราะที่ปิดตรงนี้นะครับ มันหายไปนะทำให้เราสามารถเห็น track ได้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็สวยด้วย ยุทธปัจจัยนะครับ ก็จะมีอะดรีนาลีนเร่งเครื่อง แล้วก็เร่งเครื่องฟรีก็อะดรีนาลีนไปนะครับ ยุทธภัณฑ์ก็จะเป็นพลรถถัง สิบสาม เร่งเครื่อง สิบ นะครับ กระสุน กระสุนตัวนี้จะไม่เหมือนกับเซนในสายวิจัย เซนในสายวิจัยมันจะใช้ เอช อี ได้นะครับ มันจะมีปืนที่เป็น เอช อี แต่เจ้าตัวนี้ไม่มี แต่ก็ยังให้สิ่งที่ดีมาก็คือ เอ พี ซี อาร์ ที่เป็นลูกปกติ เอ พี ซี อาร์ ที่เป็นพรีเมียม แล้วก็เป็น เอช อี ซึ่งมันจะทำให้กระสุนเนี่ยมันจะไวมากๆนะครับ แต่ข้อเสียก็คือเวลาเจอมุมเล็กๆน้อยๆเนี่ย ถ้ามันเด้งนะครับ ถ้าเรายิงเด้งมันก็จะเด้งไปเลยนะครับ มันจะไม่แบบเลี้ยวรถคดเคี้ยวเข้าไปในเกาะนะครับ ก็ผมก็จะไป สามห้า ยี่สิบ แล้วก็ สิบ ส่วนอุปกรณ์นะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสะดวกนะครับ ซึ่งผมก็จะใส่เป็นเครื่องป้อนกระสุนนะครับ เป็นระบบป้องกัน มองไกล กระสุนไว เพิ่มเกราะ เพิ่มความเร็ว ปรับเสียงแนวตั้งนะ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นในด่านที่มันแบบด่านที่เราแบบมีโอกาสที่ยิงไกลๆนะครับ สามารถใส่ชิ้นนี้ได้ ปืนมันจะแม่นมากๆเลยนะครับ แต่ข้อเสียคือวิ่งยิงอาจจะไม่แม่น แล้วก็เป็นกล่องเครื่องมือ แล้วก็ระบบศูนย์ยุทธปัจจัยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะ โอเคนะครับ ก็สำหรับ Strv 81 ก็เดี๋ยวเราจะไปลุยกันในโหมดต่างๆเลยดีกว่าครับ Let's go เอ่อ ถ้าอย่างนี้กูไม่เล่นนะ ถ้ามาแบบมันมามากันอย่างเงี้ย คือมันเข้ากลางอะ กูก็ไม่อยากเข้าไปเล่นตรงนั้นแหละ เพราะว่าถ้าเข้าไปเล่นก็ตาย เพราะฉะนั้นก็อยู่ตัวนี้ดีกว่า หรือไม่ก็ออกไปเลย ลีฟเลยดีกว่า กูว่าลีฟแหละ ลีฟเข้าเมืองดีกว่า ไม่ได้หรอก มากันแค่นี้ อย่าหวังว่าจะได้เล่นตรงนี้เลย โอ้ลีฟละ เจอกัน ไปดีกว่า อย่าอยู่เลย อยู่ไปก็ตายเปล่า หาที่ หาที่ยิงดีๆดีกว่า อีกนานไหมครับ ทั้งคู่ อยู่ตรงริมขอบแมปขนาดนั้น ศัตรูอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะ เดทกันสนุกไหม สองคนนั้นอะ รอ รอตัวแทงเข้ามา แม้ว่ามันจะช้ามากอีกสองนาทีก็ตาม เพราะว่าถ้าเข้าไปก็ตายเอง เพราะฉะนั้นรอดีกว่า หาพื้นที่ยิง ส่วนด้านนู้นก็ ขอให้โชคดีแล้วกัน ตายนี้ตายหน่อยไม่น่าใช่ปัญหา อืม พะเยอ ทั้งอะดรีนาลีน ทั้งเร่งเครื่องเลยอ๋อ ดีนะมีซ่อมใหญ่อะ สี่สี่ไว้ แต่ก็น่าจะสามสี่เนี่ยไม่ช้า <laughs> ไม่น่ารอด เทียบแปด ไอ้สองคนนี้มันอ้อมนานเกินไป มันไม่ทันหรอก เลี้ยงถีบว่ะ เอ้า ตรงนู้นไปไล่ เอ็ม ที ไม่สมควรทำเท่าไหร่ แต่ก็ ถ้าสู้ได้ก็ ถ้าสู้ตรงนี้ได้ก็ชนะ แต่ถ้าสู้ตรงนี้ไม่ได้ก็ ก็การันตีแล้วว่าไม่น่ารอดแล้ว ปักธงได้เลยเพื่อน โอ้ย เล่นดีดีเนาะ ดีจังเลยพ่อคุณ เฮฟวี่แคมป์ มีความสุขมากๆนะ กี่ตัว อัดมากี่ตัวเพื่อน งูอย่างต่ำกว่าน่ะสี่ห้าตัวแน่เลย แล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้ ดีเนาะดีจริงๆเลย มีเฮฟวี่แบบนี้ น่าภูมิใจมากๆ สมควรเลยที่ให้ Wargaming น่าจะแบนนักสามปีอ่ะ ไม่ไม่ ไม่น่าทัน ไม่ทันละ ไม่ทันละ ทำไงก็ไม่ทัน จะยิงแค่ไหนก็ไม่ทัน นี่เหรอวะเนี่ย นี่คือ World of Tanks Blitz หรอ ถามจริงเนี่ย นี่คือ World of Tanks Blitz จริงๆเหรอ ยังไงนะมันจะให้กูดันไปไหมล่ะ ดันให้ก็ได้ไป ไปไปไป ไม่ช่วยก็ปล่อยกูตายได้ ชิวๆ เราชิวอยู่แล้ว ที่รู้คือถ้ากูตายมึงก็ตายกันหมดอ่ะ ไม่มีใครแบกพวกมึงได้หรอก ท็อปตารางก็มีแต่กูทั้งนั้นนะ กูปวดหัวแทน ขนาดเล่นโง่ๆแบบเล่นโง่ๆจริงๆอ่ะ เล่นแบบไม่มีสมองอะกูยังได้ท็อปตารางเลย พวกมึงคงไม่ใช้มือกันเล่นน่ะ อืม สุคุนะมันยังไม่เอาจริงเข้าใจปะ สุคุนะเอาจริงเมื่อไหร่อ่ะมันจะกลายเป็นสแมชเชอร์ <laughs> อืม โอเค ไม่โดน ปืนไม่ได้แม่นขนาดนั้น คุณบ้าหรือเปล่าครับเนี่ย ต้องรอหาพื้นที่เล่นก่อนนะ ไม่ใช่อยู่ก็เล่น ว้าว เฮ้ย เอ้า อ๋อ เสียงระเบิดเมื่อกี้คือไม่ใช่เสียงระเบิดทีมมันเหรอ มันคือเสียงระเบิดที่สแมชเชอร์ยิงเนี่ยไปกระทบกับอีกตัวนึงอะ อะไรครับเนี่ย อย่าโผล่อย่างนั้นนะโผล่อย่างนั้นโดนทีดียิงนะ <laughs> เฮ้ย รู้ว่าได้ยิงแน่ๆแต่ แต่คือมึงช้าไงเข้าใจป่ะ มึงไม่รู้จัก Bounty Hunter เหรอว่า Bounty Hunter เหรอไหมสแมัชคุง ยิงทีน้องหิมะเด้งเลย เด้งเลยน้องหิมะเด้งเลย รอ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะ นัดเดียวมีโอกาสลางแหกได้เหมือนกันนะเนี่ย มันไม่มีอะไรแน่นอนนะจีรัง อืมหกร้อยไปดิ อ่ะให้เลยเยี่ยม ไป ดีนะไม่ดี camper ดียังช่วยกันดันอยู่ แล้ว camper เอาไอ้ camper สิ้นมาซะแล้ว อะ สวย อืม เนี่ยล็อกอินสิวันนะขอให้โชคดีแล้วกัน เพราะว่าถ้ากูจะเล่น tier แปดกูจะหยิบเซนห้าทับหนึ่งมายิง <laughs> เฮ้ยหลุดเดี่ยวนะไอตัวนั้นหลุดเดี่ยวนะเว้ย ตัวเดียวไม่มีใครเลย
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บ
เฮ้ยไม่มีไม่มีเลย
ไม่รับเงิน
กระทืบได้ต้ม
เฮ้ยได้โอเคเดี๋ยวกูขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยไอเชี่ยไอซู
ไอ้
ไม่เป็นไรช่างแม่งเนี่ย มันยิงไปแล้วมันยิงกูไม่โดน
มัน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 หลบแล้วมันหลบแล้ว
เฮ้ยเชี่ยโอ้โหต้มต้มต้ม เยอะเยอะเยอะ ทีดีสองตัวอยู่นี่หมดเลย
ขึ้นขึ้นไปเอา เอ็ม ซี ให้ครับ
ไอ้
อายุมันจะวิ่งให้มันโอ้
กูกักทีดีอยู่ทีดีมันน่าจะทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ ได้อยู่ไอ้ตัวนั้นอะ <coughs> ผมได้เลย
จะวิ่งวนทำมะเขือแล้วไปยิงมันดิ ยิงมัน ไม่ตาย สวย
เออเฮฟวี่เราเจ๊งหมดละ
ปืนมึงโหลดกี่วิวะ
ปืนกู สี่จุดเจ็ด ปืนกูดีกว่ามึงปืนกูดีกว่ามึง ดีกว่ามากๆดีตั้งแต่เจาะเกาะยัน
เออวะ ห้าวิ
damage อะ แต่ยกเว้นเรื่องเกาะเกาะมึงดีกว่า อ่า
<laughs> เหี้ยยิงอายู ยิงอายูติดติด
เฮ้ยมันยิงกูมันยิงกู
ไม่ไม่เมื่อกี้อายูมันวิ่งมาพอดีเว้ยแล้วมันยิงไม่เกิดยิงติดมึง
อ่า
อืม
ว่าแล้วเว้ย
เราก็เป็น เด็กซนจริงๆแม่งวิ่งไปทั่วเลย
มึงเจอแบบยกเยิงเย้ยอ่ะ
แต่ปืนค่อนข้างเล่นมาปืนกูแบบสามจุดห้าวิไม่ต้องใส่เป็นเร็ว
โอ้ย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  เนี่ยมันรถถังอังกฤษไงไม่ต้องแคร์เหี้ยอะไรเลยยิงไปเถอะ ยิงได้ทั้งปีอ่ะถ้าไม่ตายอ่ะยิงไปเลย โอ้ยเชียนี่ก็ ไอเชียนี่เลือดโคตรเยอะเลยว่ะเยอะจัดเลยอ่ะ เจอผู้กูให้ผู้กูเป็นมดเนี่ยผู้กูกัดเรื่อยๆ ผู้กูกัดเรื่อยๆหมูเคี้ยว
อืม
ไอซู
โอ้ยิงละยิงละบอทแปชชัดน่าจะโหลดสุด
ตายไอเชี่ย เชี่ยชนแม่ง
<chuckles>
ไอ้เหี้ยมึง เฮ้ย มันยิงอายุไม่โดน
ทำไมมันพิวจังวะเนี่ยแม่ง
ไอ้
ลงเดือไปแล้ว
ไอตอนแรกก็เจ็ดศูนย์สี่อันนี้ก็ไอซูก็คือมึงแมวเก้าชีวิตแล้วตอนนี้ อะไร อย่าบอกนะว่า เออ อะไรของมันวะ เนี่ยคันอื่นแม่งเจ๊งหมด โอเคนะครับก็สำหรับ Strv 81 นะครับเจ้ารถถังคันนี้ก็เป็นรถถังที่ ก็ดีอยู่นะครับไม่ได้แย่มากจนแบบยอมรับไม่ได้ก็ยังเล่นสนุกอยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบบเป็นเซียนเซนจูเรียนเนี่ยคุณจะ ไปง่ายมากนะคุณจะเล่นรถถังคันนี้แบบ flow มากๆนะครับแถมหาตังค์ได้ด้วยเพราะว่าเซนปกติมันหาตังค์ไม่ได้ แต่ก็ต้องบอกว่าเลยว่าเจ้าคันนี้มันก็ยังสู้เจ้ารถถังที่มีชื่อว่าเซนห้าทับหนึ่งไม่ได้นะครับ ที่มันมาแจกฟรีเหมือนกันเมื่อ patch ที่แล้ว ครับเจ้าคันนี้มันแอบจะสู้ยากนิดหนึ่งนะครับเวลาเจอนะ เพราะฉะนั้นก็ระวังตัวไว้นิดหนึ่งนะครับแต่ข้อดีคือกระสุนมันไวนะครับ damage มันตกค่อนข้างน้อยนะ damage drop เนี่ยน้อยมาก ทำให้เราสามารถยิงได้แบบสองร้อย สองร้อย สองร้อย สองร้อยอาจจะตกไปสักหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบแต่มันก็ยังสามารถฟื้นกลับมาได้เพราะว่ามันโหลดแค่ สี่จุดเจ็ด นะครับก็คือเราสามารถย้ำศัตรูได้ง่ายๆเลยสามารถตัดตีนได้แบบ easy easy เลยถ้าเกิดว่าคุณชำนาญในการตัดตีนตะขาบนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับ Strv 81 นะครับก็จะเพียงพอไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ